สำบายดีพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว
สังกะสีก็อ้อมเรียบร้อยแล้วคือกัน สะพานโคกจาน แล้วนะจ๊ะ จะเลี้ยวไหนล่ะจ๊ะ
น้องคือเซยไผเซยมันเลี้ยวใส่ได้
อืม
ไม่หยังนั่น
จะเข้าใส่
โอ้ย คันบ่เข้าก็บ่บอก อืมวัยรุ่นมันหลายแท้บัด รถคันนี้คือบ่ไป
จังหวะ
จอดเฮ็ดอิหยังล่ะ อืม อ้าวบักเกี้ยงคือขับ บักเกี้ยงคือขับรถคันนี้ เอ้ามันเข้าไปไสเดี๋ยวนี้ไปพู้นติเลยไปพู้นบ่
นะ
หรือเข้าไปนี่
ก็จะถมอยู่แถวถมน้องกัน
มันจะโจกตัวนี้
ถมน้องกัน ที่คนตกน้ำ
ไปแม่พ่อใหญ่
ที่เขาอยู่สนามฟุตบอล
วางปวดเหี่ยว
ไปที่ละ
โอ้ยบ่บ่บ่เหม็น
อ๋อเขามีห้องเดียวเท่านี้ไหม ไม่มี
อิหยัง
มันไม่มีป่าแล้วเขาถมป่าออกหมดแล้ว
เขาเล่นตั้งเวทีใส่จังว่าจั่งซั้น
ที่แม่เขาถมหนองที่มีคนตกน้ำอยู่ไหม
ก็สิบ่สุดพู้นก็ยังว่า ยังว่าแล้วสิบ่ไปตั้งสุดป่าพู้นติซั้นดอก
มันไม่มีป่าแล้วไป เออ
บ่มึงเจ้าสิไปจอดไสซั้นดอก
ก็นั่นแม่กระจอจะท่านมาเขามาหันไป
ตั้ง บ่แม่น
เออมีนี่เนาะพี่น้องบ่ยอมไปบัดที่นี่เอา
บ่แม่น
มันไม่เหมือนเดิมแล้วนั่นน่ะเห็นไหมมันไปไหนไม่ได้แล้วน่ะ
บ่แม่นความหมายว่าสิไป หม้องตั้งเวทีอยู่หม้องใดซั้นดอก
มันบ่เกินหนีดอกที่เขาบอกเขาเตะฟุตบอลนี่น่ะนะ
เอาเอาคั่นน่ะเอา
กีฬาหยัดดาจริง
สิเล่นหม้องใดสิอันนี้หม้องใดก็คือบ่มีผู้ใดบอก
เมื่อวานด้วย
คือเสยเตยเว้ยไผมันอยู่
มาแข่งกีฬากันที่นี่มันบ่ได้นั่นเลย แต่มาถมหนองตัวนี้ตัวนี้ จะตั้งอยู่นี่ล่ะตั้งอยู่พุ่นบ่ได้ดอก
ไปตั้งยามใดคือยังเตะบอลเสยอยู่
โอ้ยบ่แล้วง่ายแล้ว
ผู้ใดเป็นผู้จัดผู้ใดเป็นผู้อิหยัง
สำหรับผู้ประสานที่ใส่ละอัน ฉัน เขาจะวางไหน เออ เพิ่นโอ้เพิ่นเสียเขาตั้งอยู่สนามปูนพุ่นติ เออ นี่เรามองกันนี้ ผู้ใดก็ขึ้นยากว่าสิไผสิกล้าจอดทั้งนี้อยู่นี่ ฮะ เออ ไปจะเนี่ยผู้หนึ่งข่อยน้ำผูกแขนอยู่สองมือพุ่นละ ผู้ใดก็เหรอ นอนบ่หลับอยู่สองมือพุ่นนะ
ผู้เอบ่แม่น
เฮ้ยผู้เอ๋
ผู้เอบ่แม่นติเงิน
ยังวะ
มันผู้ใด ผู้เอมันผู้ใดโอ้บ่แม่น อีนางอัน กระเทย
ตึงเบิด เขียนวัดก็เจ้า ว่าเขาเจ้าคือใส่งบประมาณมาหลาย
จะ เรียนไปไสนี่
มันก็จะไปส่งเจ้านี่ละเจ้า
เอา จอดนี่ล่ะ จอดนี่ละจอดนี่ละ
มานี่มาแล้ว ว่าบ่ได้มาขับ วัดป่า ป่าไหม จอดตรงนี้ก่อน